เนี่ยดู-มีอยู่ในมือผม
ค่ะ อ่า
มันคือที่สุดของเทคโนโลยีในการสกัดนะครับ
นี
แต่เดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อถึงรายละเอียด
่ ค่ะ
ที่สุดที่ 2 ก็แน่นอนครับ รถ Lamborghini ที่ขับมาไม่ใช่รุ่นธรรมดานะครับ
อ่า
เป็นรุ่น Lamborghini ที่เฉลิมฉลอง 50 ปี
อ๋อ
50 ปี Anniversary
ค่ะ
ราคาแพงที่สุดในโลก
อ๋อมันเลยเป็นที่สุด
แล้วมีไม่กี่คันในโลกด้วย
อ่า
และแน่นอนอีกอย่างที่ที่สุดมากๆครับ ก็คือผู้หญิงที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับผม
นี่ เซ็กซี่ที่สุดใช่ไหม
เป็นผู้หญิงที่เรียกว่าถ้าเกิด เราจัดอันดับนางเอกละครในเมืองไทยนะครับ ผมว่าเขาเป็นนางเอกแถวต้นๆ
อ่า อ่า
แต่ที่แน่ๆคือเซ็กซี่และดูแลตัวเองดีที่สุดใช่ครับผม
ที่สุด
พี่โดมปูเป็นคนที่ยอมรับว่าผิวเขาดีตลอดกาลจริง ๆ หล่อตลอดกาลจริงๆโน้ตยังบอกเลย พี่โดมเขาผิวดีมากเขาใช้อะไรอะ
เออเห็นไหมทุกคนยังถามว่าโดมใช้อะไรโดมกินอะไรโดมทำยังไง
ครับ ครับ
มันเลยเป็นที่มาไหม
ของดู-มีใช่ครับพี่แมนจริงๆกว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยลองผิดลองถูกมาเยอะครับพี่แมนครับกินมาหมดเลยครับ
ใช่ไหม เออ
เห็นอะไรใครใครว่าดีเนี่ยเราลองทานหมด
เออ ที่ทุกคนเราเห็นโดมกินวิตามินในคลิปในอะไรต่างๆเออ
เป็นกรรมเป็นกรรมในคลิปเนี่ยใช่ก็ตั้งแต่ตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าเราอยู่ในวงการนี้นะครับเราควรจะต้องดูแลตัวเอง
เออ
ดูแลตัวเองเนี่ยอาหารเสริมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องจำเป็น
ค่ะ
เพราะเราใช้ชีวิตที่มัน
เออ
extra กว่าคนทั่วไปนอนดึกตื่นเช้าอะไรแบบนี้
เออ เออ
ดู-มีเนี่ยถือว่าเป็นผมว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะครับ
ค่ะ
โดยที่ทางยุโรปทาง คนอเมริกาเนี่ยนิยมทานกัน
เออ เออ
ดูมีเนี่ยเป็นสารสกัดจากผลที่ชื่อว่า Indian Gooseberry ครับ
Indian Gooseberry
ใช่ประโยชน์มันจริงๆเยอะมากครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องผิวพรรณเรื่องริ้วรอยมันมีเรื่องของ
ค่ะ เออเออเออ
internal external benefit ด้วย
เออ
ถ้าเราเริ่มจากโอเค external ก่อนแล้วกันเราดูง่ายสุด
อ่าอ่าอ่า
แน่นอนยิ่งกินยิ่งขาว
เพราะ
เพราะมันมีสารยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวสีดำ
อ๋อเหรอ
คล้ายๆกับกลูตาไทโอนแต่เป็นกลูตาแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
มันจะไปเร่งให้ร่างกายเราเนี่ยหยุดผลิตเม็ดสีผิวสีดำ
แต่ปูเชื่อว่าพี่โดมเป็นคนที่ทานอาหารเสริมมาตั้งนานแล้ว และดูแลตัวเองมาหลายปีก่อนเทรนด์นี้มาแล้ว
อ่า
และปูเชื่อว่า ถ้าใครมีของดีจริงก็น่าจะมีพี่โดมเหมือนกัน
ขอบคุณมากน้องปูน่ารักมากก็จริงๆบอกว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรนะครับ
ขอบคุณ
เราศึกษาจริงศึกษาลงลึกนะครับเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การทำธุรกิจนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการแนะนำสิ่งดีๆ แนะนำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งเป็นประโยชน์จริง ๆ ไม่ได้เป็นโทษให้กับทุกๆคนเนี่ยผมฝากดู-มีไว้ด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกๆคนเลยครับก็อยากจะดูดีดูดีด้วยดู-มีครับผม
ขอบคุณ
ผมทำมา 2 ปีนะครับ กับทีมแพทย์ทีมหมอนะครับ ลองปรับสูตรมาจนได้เป็นสูตรแบบทุกวันนี้ที่เป็นดู-มีนะครับ เราตั้งใจทำอะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าคือเราก็อยากให้ทุกอย่างออกมาดูดีสุดนะครับ อย่างที่บอกว่าเราอาจจะทำช้า เราอาจจะไม่ได้แบบเป็นเจ้าแรกๆที่ทำแต่เราก็พยายามแบบตั้งใจเลือกเฟ้น จนกว่าเรารู้สึกเราพร้อมแล้วก็ทำอะครับ ก็อยากเปิดตัวให้มัน สมน้ำสมเนื้อหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้รับประกัน 100%เพราะว่ามีรายงานการวิจัยแบบทั่วโลกเลยครับ เขาลองกันมาไม่ใช่เฉพาะดู-มีนะครับ มีแบรนด์อื่นๆในยุโรปในอเมริกาเป็นร้อยกว่าแบรนด์ที่ใช้สารสกัดจากแลบนี้เป็นตัวทำ ผมว่า 3 ข้อกฎเหล็กของผมเลยครับ อันดับแรกคือเราจะไม่ตีหัวเข้าบ้าน ทุกอย่างต้องปลอดภัย ต้องเชื่อถือได้จริง เพราะงานหลักของโดมอะผมอยู่ในวงการมา 20 กว่าปี เราจะไม่เอาชื่อเสียงเรามาล้อเล่นกับตรงนี้ 2เนี่ยผมว่าทุกคนต้องได้ประโยชน์กับมันจริงๆ นอกจากมันไม่อันตรายแล้วไม่ใช่กินไปก็ไม่เห็นผล อันนี้เราลองเอง เอาคุณแม่เมทัลเพื่อนทุกคนลองครับ ผมอยู่โรงงานดูวิธีการบรรจุ มาถึงไม่ได้กินเป็นเม็ดอย่างเดียวนะครับผมแกะเม็ดกรอกปากกินเลย คือผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วรสจริง ๆ มันคืออะไร มันเป็นยังไง แกะทิ้งเอาไว้ดูว่ามันเปลี่ยนสภาพแบบไหน มันละลายในน้ำหรือเปล่า อย่างที่ว่าจริงๆ ท้ายสุดแล้วก็ผมว่า perfect อย่างที่ ที่เราว่ากันนะครับคืออันดับแรกเลยผมว่ามันคือเทรนด์ใหม่เลยครับของทางฝั่งอเมริกาทางยุโรปคือเราอาจจะชินกับเทรนด์เดิมๆที่เราทานผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นสารเคมีผมไม่พูดชื่อแล้วกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมัน pure ธรรมชาติ 100% ไม่พอมันเป็นการทำให้ร่างกายเราเนี่ยยับยั้งเม็ดสีผิวสีดำได้อย่างธรรมชาติจริงๆคือไปเริ่มที่แบบสาเหตุจริงๆไม่ใช่แบบคล้ำอยู่แล้วแล้วไปกินเพื่อให้เราค่อยๆขาวขึ้นจากสารเคมีไอ้พวกนั้นอันตรายแน่นอนอันนี้คือ ยุโรปเนี่ยเขาเรียกว่า New Gluta ครับอันนี้ลงทุนก็ คือจริงๆต้นทุนมันสูงเหมือนกันครับแล้วเราก็สั่งผลิตมาในจำนวนที่ เท่าที่เราจะผลิตได้อะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้อยกว่านี้เนี่ยทางนู้นก็ไม่ส่งทางอเมริกาครับก็ไม่ส่งตัวยาตรงนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอสมควร
ถึง50ไหมคะพี่โดม
50เลยเหรอไม่ถึงนะลดวันนี้60
อ๋อ
ลดวันนี้60 ล้านนะมี presale ไปประมาณ7วันครับก็คือมันยังไม่ได้ลงโฆษณาไม่ได้เปิดตัวอะไรแค่ลองระบบหลังบ้านลองระบบเว็บไซต์พวกอีคอมเมิร์ซที่เราทำขึ้นมาตอนนี้ก็ set up call center ขึ้นมาก็ซื้อจากทางเราอย่างเดียวแต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยจะไปเปิดรับตัวแทนที่ต่างจังหวัดครับก็ไป6จังหวัดทั่วประเทศเลยครับ คือผมมองว่าโอเคแน่นอนวันนี้โดมเปิดตัวธุรกิจ แต่มันไม่ใช่แค่ธุรกิจอ่ะมันเป็นเรื่องของสิ่งดีๆที่ผมว่ามันต้องบอกต่อคนอื่นนะฮะคือบางครั้งเนี่ยคนไทยบางทีกินอาหารเสริมอ่ะโดยที่เราไม่ได้ศึกษาเราไม่รู้ว่ายังไงว่ามันดีหรือไม่ดีเราตัดสินใจง่ายมากในการที่จะกลืนอะไรลงไปอ่ะผมว่าอันนี้อย่างน้อยเรากรองกันมา2ปีแล้วมันไม่มีโทษเลยและที่สำคัญมันได้ผลจริงๆ อยากให้ทุกคนลองครับอยากให้ทุกคนลองจริงๆผมลองมาแล้วจริงๆครับผมว่าทุกวันนี้ครับการที่เราทำตัวให้ดูดีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากทุกคนเนี่ยอยากจะดูดีดูดีเพื่อเข้าสังคมได้ดูดีเพื่องานที่ดีเพื่อทุกอย่างที่ดีในชีวิตทุกคนดูดีได้ครับโดยดู-มีครับวันนี้มีแล้วแล้วปลอดภัย 100% ครับ